โหคุ้มจัง ประหยัดค่าซ่อมไปได้ตั้งเยอะ เงินเหลือไปซื้อคอนโดได้เลยนะเนี่ย
คอนโดติดรถไฟฟ้า
คอนโดแมว อุ้ยรับประกันนานเท่าไหร่นะคะ
โอ๊ยโอ๊ยติดติด
ติดอะไรคะลูกค้า
ติดโปรแคร์เขาดูแลดีดี สวยๆแบบเนี้ยเขารับประกันนานกี่ปีครับพี่
ขอบคุณนะที่ดูแลเรามาตลอดอะ
จะนานแค่ไหนเขาจะดูแลครับ
ดูแลดีขนาดเนี้ยคิดว่าคบกันมานานขนาดไหนแล้ว
5 วัน
ไม่ใช่
5 เดือน
ไม่ใช่
5 ปี
ไม่ใช่
อุ้ย5 ปีถูกแล้ว แฮปปี้กันแบบยาวๆนำรถเข้าเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
5 ปีนะคะนะคะยามาฮ่ารับประกันคุ้มค่าดีจังมันจะกว่าถึง5 ปีนะคะ